ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 30 มิถุนายน 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้กำลังร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติ ในหัวข้อตถาคต เพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไร ซึ่งนั้นก็หมายถึงว่าพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้น ทรงเป็นศาสดาเอกของโลก และทรงเป็นกัลยาณมิตรอันประเสริฐ ไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า บุคคลใดได้พบพระองค์แล้ว ย่อมพ้นจากความทุกข์โดยแท้ค่ะ สามารถก้าวข้ามจากโลกิยะสัมมาทิฏฐิไปจนถึงโลกุตตรสัมมาทิฏฐิค่ะ บุคคลที่จะมีความเข้าใจในเรื่องของโลกุตตรสัมมาทิฏฐิได้นั้น ต้องมีความเข้าใจในสังขารธรรมทั้งหลายให้ถูกต้องตามความเป็นจริง เป็นไปตามธรรมดาแห่งเหตุปัจจัย ทำให้มองเห็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ซึ่งควรจะมีและควรจะเป็นในระหว่างสรรพสิ่งทั้งปวง หรือกับโลกและชีวิตนั่นเอง และรู้ว่าสิ่งทั้งหลายเป็นสังขารธรรม เกิดจากองค์ประกอบต่างๆมาประชุมกัน ซึ่งจากการที่เราได้ศึกษาตั้งแต่เรื่องรูปธรรมก็ตาม อันประกอบด้วยมหาภูตรูปเป็นฐานรากของรูปอื่นๆ คืออุปาทายรูป 24 นั้น ก็เกิดจากเหตุปัจจัยใช่ไหมคะ และเหตุปัจจัยเหล่านั้น ต้องประกอบด้วยทั้งรูปธรรมและนามธรรม เป็นปัจจัยเชื่อมโยงกันไป สืบเนื่องตลอดสาย จนกว่าจะเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพานค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าในกระบวนการของสังขารธรรมเหล่านั้น ที่ประกอบด้วยรูปธรรมและนามธรรมนั้น ต้องเป็นการสืบต่อด้วยความเป็นเหตุเป็นปัจจัย จึงเป็นสภาพที่ไม่มีวันคงที่ ไม่เที่ยงแท้ถาวร ไม่ยั่งยืนอยู่ตลอดไป และมีเหตุปัจจัยต่างๆ คอยขัดแย้งบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นลักษณะของทุกข์ นั้นก็คือความทนไม่ได้ ของทั้งรูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้น ซึ่งเรานั้นก็ประสบกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่ด้วยเหตุที่ไม่ค่อยใส่ใจในธรรมะตามความเป็นจริง และหากไม่ได้เรียนรู้ในพระธรรมคำสอน ก็ไม่สามารถจะหยั่งถึงความจริงเหล่านั้นได้ โดยตัวเรานั้นแม้รูปธรรมก็เห็นได้ชัดใช่ไหมคะ ว่ามันถูกเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา มีความแก่ชราเกิดขึ้นปรากฏชัด เช่นตั้งแต่ผมที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลง จากที่เคยนุ่มสลวยในที่สุดก็แข็งกระด้างหลังจากนั้นก็เปลี่ยนสีนะคะเปลี่ยนจากดำเป็นเทาจากเทาเป็นขาวหมดทั้งศีรษะแล้วฟันอีกเล่านะคะความชราความบีบคั้นเหล่านี้ เกิดจากเหตุปัจจัยที่แปรปรวนอยู่ตลอดเวลาในรูปธรรมนั้นเราก็เห็นได้อยู่แล้วนะคะไม่ว่าส่วนใดในกายนี้มีความแปรปรวนแม้ในเวทนาก็เห็นได้ใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์แล้วเราจะไปยึดมั่นในธรรมะที่เป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรมที่มีความแปรปรวนอยู่อย่างนั้นว่าเป็นของเราได้อย่างไรเราจึงควรที่จะน้อมทำความเข้าใจตามพระธรรมคำสอนโดยเมื่อศึกษาแล้วก็ต้องจดจำและน้อมนำมาใคร่ครวญให้บ่อยๆซึ่งเราตอนนี้ก็มักจะบอกว่าถามตนเองหรือเปล่าว่าขณะนี้ ใครกำลังฟังธรรมใครกำลังศึกษาพระสัทธรรมและเพราะเหตุอะไรจึงต้องเป็นอย่างนั้นเราก็ค่อยๆตอบตนเองใช่ไหมคะว่าเพราะเหตุแห่งทุกข์ที่มันบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาและความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ใช่มีแค่ชาตินี้แม้อดีตก็เป็นอย่างนี้และแม้จะมีในอนาคตก็เป็นเยี่ยงนี้แล้วเราจะทนรับภาระแห่งทุกข์นี้ไปทำไม ใช่ไหมคะเมื่อเราค่อยๆถามค่อยๆใส่ใจไปบ่อยๆนะคะซึ่งดังที่กล่าวแล้วว่าใหม่ๆเราอาจจะตอบว่า ไม่มีใครฟังธรรมสนทนาธรรมหรอกนะแท้จริงคือการหมุนไปของรูปธรรมและนามธรรมเท่านั้นเอง หรือเมื่อค่อยๆขยายความไปเราก็จะบอกได้ว่าอ๋อเป็นเรื่องของขันธ์ห้านั้นล่ะมันกำลังทำกิจอยู่นะคะโดยการที่มีอะไรบ้างก็มีหูและมีเสียงมากระทบกันเป็นปัจจัยให้วิญญาณจิตเกิดขึ้นก็คือโสตวิญญาณและเมื่อมีโสตวิญญาณแล้วมันก็ต้องมีเวทนาและสัญญาก็จำได้ว่าเสียงนี้คือเสียงใครและมีความหมายอย่างไรในสิ่งที่เรากำลังศึกษาร่วมกันอยู่ในที่สุดเราก็ตอบได้ใช่ไหมคะว่าก็คือกองแห่งขันธ์ห้านั้นแหละกำลังทำกิจอยู่หากไม่ประกอบรวมกันเป็นขันธ์ห้าแล้วนะคะมันไม่มีโอกาสที่จะได้ยินเสียงไม่มีโอกาสที่จะเข้าใจอะไรทั้งสิ้นแต่เพราะเกิดจากการที่ขันธ์ห้าหมุนไปอยู่ตลอดนั้นล่ะจึงทำให้เราสามารถรู้เข้าใจตามความเป็นจริงได้ค่ะ ค่ะเมื่อเราค่อยๆศึกษาและทำความเข้าใจมากขึ้นเราก็รู้ใช่ไหมคะว่าสัมมาทิฏฐิต้องรู้เรื่องอะไรบ้างก็ต้องรู้อีกว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจแล้วการที่เราฟังธรรมนั้นเป็นส่วนไหนในสัจจะทั้งสี่ก็เป็นเรื่องของอะไรคะ อริยมรรคใช่ไหมคะเป็นไปด้วยสัมมาทิฏฐิเป็นประธานจึงมีสัมมาสังกัปปะที่ตรึกตรองรู้ชัดในธรรมะเหล่านั้นซึ่งในขณะนั้นก็มีการวิรัตงดเว้นใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นไปด้วยวาจาหรือด้วยกายและขณะนั้นก็มุ่งมั่นในการที่จะประพฤติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานกันอยู่เพราะฉะนั้นชีวิตที่ประเสริฐเหล่านี้เป็นเรื่องที่มีความแปรปรวนอยู่นั่นล่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ต้องภาวนาคือทำให้เพิ่มพูนขึ้นอยู่ตลอด แต่ความประเสริฐเหล่านี้ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยใช่ไหมคะเมื่อสิ่งใดอาศัยเหตุปัจจัยต้องมีความสิ้นไปดับไปและเป็นสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้เพราะถูกปัจจัยเหล่านั้นบีบบังคับอยู่นั่นเองจึงเรียกว่าเป็นทุกข์และสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็ย่อมเป็นอนัตตาใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้ละค่ะที่ว่าเราจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ว่า เป็นแค่ธรรมะจริงๆไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลใดๆแต่ธรรมะเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยที่เหมาะที่ควรเท่านั้นแล้วก็ดับไปไม่มีอะไรคงอยู่ตั้งอยู่ได้นานและจะเป็นไปดังหวังก็เป็นไปไม่ได้เมื่อเราค่อยๆใส่ใจทำความเข้าใจอย่างนี้บ่อยๆก็จะค่อยๆละความเป็นตัวเป็นตนที่เคยคิดว่ามีเราอยู่ในการได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสเป็นต้นหรือที่สำคัญที่สุดก็คือในความคิดนึกว่าความคิดนึกของเรานั้นเท่านั้นถูกต้องแต่เมื่อเรามาศึกษาพระสัทธรรมเราต้องคิดให้ถูกต้องตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นค่ะเราถึงจะมีโอกาสพ้นจากการที่ต้องทนอยู่ในสังสารวัฏ ซึ่งเร่าร้อนรุนแรงเหลือเกินนะคะหากเราศึกษารอบๆตัวเราเองนะคะไม่ต้องไปศึกษาถึงใคร แค่ในชีวิตของเราเองนั้นเราจะเห็นถึงความเดือดร้อนเร่าร้อนเหลือเกินนะคะและตั้งแต่เด็กมามันแปรปรวนมาจนถึงขณะนี้นะคะฟันก็เริ่มผุกร่อน นี้ยังดีอยู่นิดหน่อยที่ความคิด คือสติสัมปชัญญะยังพอมีอยู่บ้าง และพอที่จะศึกษาพระสัทธรรมร่วมกันอยู่นะคะ เราจึงควรมีความเข้าใจให้ชัดเจนในเรื่องเหล่านี้ และที่สำคัญก็คือ เมื่อสิ่งทั้งหลายมีสภาวะที่แท้จริงอย่างนี้ เราจึงควรมีท่าทีและปฏิบัติต่อมันอย่างไร การที่มีท่าทีแห่งการยึดมั่นถือมั่น ครองอย่างไม่ลืมหูลืมตา หรือยกมอบชีวิตนี้ให้แก่การแสวงหาไขว่คว้าสิ่งต่างๆ เป็นการถูกต้องแล้วหรือนะคะ มนุษย์สัตว์ทั้งหลายรวมทั้งตัวเรา ต่างก็เป็นสังขารธรรม ตกอยู่ในคติธรรมตามธรรมดาเดียวกันทั้งหมดเลย เป็นเพื่อนแก่เจ็บตาย เป็นเพื่อนร่วมอวิชชา เป็นเพื่อนร่วมตัณหา เป็นเพื่อนร่วมทิฏฐิ เว้นผู้ที่ได้เป็นพระอริยเจ้าแล้ว เราจึงควรมีท่าทีและปฏิบัติต่อกันอย่างไร ความรู้ ความเห็น ความเข้าใจอย่างนี้ เกิดจากการรู้จักมอง รู้จักคิด รู้จักพิจารณาสิ่งทั้งหลายตรงตามสภาวะ ตามเหตุและตามปัจจัยของมันนะคะ เป็นความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ได้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิที่เป็นแนวเข้าถึงโลกุตตระค่ะ คือในขั้นต้นนั้นยังเป็นโลกิยะอยู่ แต่ก็อยู่ในแนวทางของโลกุตตระสัมมาทิฏฐิ และที่สุดนั้นก็สามารถที่จะเจริญงอกงามขึ้นเป็นโลกุตตระสัมมาทิฏฐิได้ต่อไป เราจึงควรที่จะใส่ใจในความจริง ในธรรมะที่เป็นธรรมะบริสุทธิ์เหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปขันธ์ นามขันธ์ต่างๆ อันเป็นไปในเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นต้น ว่าเป็นลักษณะแห่งธรรมะ ที่เราเห็นเป็นกลุ่มก้อน ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมก็ตาม แต่แท้จริงแล้ว เป็นส่วนที่แยกย่อยออกมากมาย และมีความแปรปรวนเกิดดับอย่างรวดเร็วตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งหากไม่ศึกษาและพิจารณาใคร่ครวญตามพระธรรมคำสอนแล้ว สัมมาทิฏฐิย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เราจะมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ แต่ว่าเป็นเราเป็นของเรา เป็นอัตตาตัวตนของเราอยู่นั่นแล้ว เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิอย่างแรกที่เรียกว่ากัมมัสสกตาสัมมาทิฏฐิอันได้แก่ ความรู้ภาวะที่บุคคลมีกรรมเป็นของตน หมายถึงความรู้ที่พอรู้จักแยกว่าอันใดเป็นกรรมของตนหรือมิใช่ นับเป็นความรู้ระดับที่ทำให้รู้จักรับผิดชอบการกระทำของตนเอง ที่ชาวพุทธมักเรียกกันว่ากัมมัสสกตาศรัทธา เป็นสัมมาทิฏฐิระดับธรรมจริยาหรือกุศลกรรมบท เมื่อเข้าใจชัดในเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรม ซึ่งเป็นปัจจัยให้ได้รับกุศลวิบากและอกุศลวิบากนั้น ทำให้เป็นผู้ยอมรับความจริงได้ เมื่อยอมรับความจริงได้นั่นละค่ะ จะเป็นปัจจัยให้จริยธรรม หรือที่เป็นกุศลกรรมบทเกิดขึ้นได้ไม่ยากเลย และที่สำคัญก็คือเป็นประโยชน์หรือจุดหมายชีวิตที่จะให้ประโยชน์ทั้งในชาตินี้และชาติต่อไป หรือที่เรียกว่าระดับทิฏฐธรรมิกถะและสัมปรายิกถะ แต่เป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ เพราะเป็นพื้นฐานของปรมัตถ์ต่อไป นั้นก็คือเมื่อเข้าใจคำว่ากรรมแล้วเนี่ย ก็ต้องรู้ว่ามันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล แต่เป็นสังขารขันธ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่ปรุงแต่งเกิดขึ้น กระทำออกมาทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ ด้วยเหตุแห่งปรโตโฆสะและโยนิโสมนสิการ อันเป็นฝ่ายกุศล ถ้าเป็นฝ่ายอกุศลก็ปรโตโฆสะที่ได้จากปาปมิตร และเป็นปัจจัยแห่งอโยนิโสมนสิการนะคะ ซึ่งนั้นหมายถึงว่าเราจะต้องมีปัญญารู้ว่าอะไรคือกุศล อะไรคืออกุศล นะคะ จึงจะสามารถแยกได้ว่านั้นคือปาปมิตร หรือกัลยาณมิตร หากไม่ศึกษาแล้ว เราจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่าเราประพฤติอยู่นั้น มันเป็นบุญหรือเป็นบาป ดังที่เคยยกตัวอย่างให้ฟังบ่อยๆ โอ้ ไปทะเลมีความสุขเหลือเกิน เป็นบุญของเรา นะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ใช่บุญแต่เป็นวิบาก แต่กลับมาบอกว่าเป็นบุญของเราเหลือเกินนะคะ นี่แหละค่ะว่าการไม่สามารถแยกในเรื่องของผลและเหตุออกมา เพราะเหตุแห่งการไม่ได้ศึกษาและไม่เคยอย่างว่าไหนคือเหตุไหนคือผล ในศาสนาของพระชินเจ้านั้นต้องเป็นคนเข้าใจความเป็นเหตุเป็นผล เหตุก็คือกุศลและอกุศลนะคะ ส่วนผลก็คือวิบากจิตที่เป็นเรื่องของการเห็นการได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสกระทบสัมผัส นี้คือพูดอย่างหยาบๆนะคะ เพื่อให้เข้าใจว่าเวลาเราเห็นอะไร นั้นคือมันต้องรับอย่างนั้นแล้วไม่สามารถที่จะคิดอยากได้อย่างอื่นหรือได้ยินอะไร เราก็ต้องยอมรับได้ว่านั้นคือมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วไม่สามารถจะไปคาดหวังว่าต้องให้ได้ยินแต่เสียงดีๆได้กลิ่นแต่สิ่งดีๆปรารถนานู่นนี่ที่เป็นฝ่ายโลกธรรมฝ่ายดีทั้งหมดมันเป็นไปได้อย่างไรคะในเมื่อทำกรรมมาทั้งกุศลและอกุศลรู้ได้อย่างไรล่ะคะว่าเราทำกรรมมาทั้งกุศลและอกุศล ก็รู้จากอายตนะที่เกิดขึ้นนั่นล่ะค่ะและเมื่อไหร่ที่มีการหมุนเวียนไปในทวารทั้งหกเหล่านั้น ต้องรับอะไรบ้างล่ะคะผัสสะเหล่านั้นก็เป็นปัจจัยแก่เวทนาที่เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเห็นไหมคะว่าถ้าทำดีมาทั้งหมดแล้วเวทนามันก็ต้องเป็นอย่างเดียวมีแต่เวทนาที่เป็นสุขและที่สำคัญก็คือปรารถนาอะไรก็ย่อมได้ดังหวังแต่ถามจริงๆในชีวิตได้ดังหวังสักกี่ครั้งกี่ขณะเมื่อเทียบกับความพลาดหวังความต้องพลัดพรากและยิ่งมีอายุมากขึ้นมากเพียงไรความพลัดพรากจากของเป็นที่รักที่พอใจตั้งแต่อะไรคะอวัยวะผมขนเล็บฟันหนัง ต้องพลัดพรากและอวัยวะภายในที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดมีแต่ความเสื่อมไปนั่นก็คือความพลัดพรากจากสิ่งที่มันเคยดีเคยเป็นและแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปจนในที่สุดไม่มีอะไรเหลือใช่ไหมคะเมื่อเราค่อยๆทำความเข้าใจอย่างนี้ละค่ะ เราจะมีศรัทธาที่ตั้งมั่นในการศึกษาพระสัทธรรมในการเพียรภาวนา ด้วยความเข้าใจถูกต้องถูกตรงว่าเพราะวัฏฏะมันเร่าร้อนจึงต้องมีการให้ทานต้องมีการเจริญในกุศลศีลต้องภาวนาอย่างต่อเนื่องและนั้นละค่ะจึงจะเป็นทางออกทางเดียวไม่มีใครจะออกจากทุกข์ได้หากไม่เจริญอริยมรรคมีองค์แปดหรือจะเรียกทั้งหมดก็คือการประมวลมาของธรรมะอันประเสริฐที่พระองค์ร้อยเป็นมาลัยรัตนะคือโพธิปักขิยธรรม37ประการ ค่ะเมื่อเรารู้แล้วว่าเรามีเป้าหมายอย่างไรเราจึงมาศึกษาในสัมมาทิฏฐิให้ชัดเจนและเพื่อจัดระบบชีวิตให้เป็นระเบียบ เพื่อก้าวไปสู่ความเพียรภาวนา เพื่อสมถะและวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ ในพระบาลีเรียกว่าสัจจานุโลมิกญาณ แปลว่าญาณที่คล้อยแก่สัจจะ หรือความรู้ที่เข้าแนวสัจจะนำไปสู่การตรัสรู้ คือมุ่งตรงต่อพระนิพพานอันเป็นปรมัตถสัจจะอันประเสริฐนะคะ คือนิโรธสัจ แต่จะถึงได้ก็ด้วยการเจริญมัชฌิมาปฏิปทา คืออริยมรรคมีองค์8ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ